ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับคลิปนี้เราอยู่ในเกม Home Sweet Home Survive คลิปนี้จะดูไอเทมลับภายในเกมที่ถูกซ่อนไว้ในด่านหนองน้ำเป็นไอเทมลับที่น้อยคนนักจะเจอซึ่งโอกาสเจอเรียกได้ว่าน้อยมากๆผมกว่าจะหาเจอก็เรียกได้ว่าหาอยู่นานเหมือนกันยังไม่แน่ใจว่าเป็นบั๊กอะไรหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่น่าใช่บั๊กเป็นความจงใจของผู้พัฒนามากกว่าเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยขั้นตอนการพบไอเทมนี้นะครับเวลาเราเล่นในด่านของหนองน้ำเนี่ยเราต้องสวดให้ครบสามพิธี เมื่อครบสามพิธีแล้วประตูออกจากนิวรณ์จะเปิด ให้เรานั้นเปิดประตูออกจากนิวรณ์ และจะเห็นได้ว่ามุมกล้องนั้นจะมาที่เพื่อน เมื่อมุมกล้องมาที่เพื่อนให้เรากด spacebar มุมกล้องก็จะออกจากตัวเพื่อนสามารถให้เรานั้นดูสิ่งต่างๆรอบ map ได้อย่างอิสระโดยเราจะไปหากันว่าไอเทมนั้นอยู่ตรงไหนสำหรับไอเทมนี้ครับก็มีเงื่อนไขของมันอยู่นะครับแต่ยังไม่แน่ใจว่าเงื่อนไขมันคืออะไรกันแน่นะครับแต่ที่แน่ๆนะครับ ก็คือติมนะครับ ให้เหลือติมไว้เป็นคนสุดท้ายเห็นได้ว่าติมกำลังโดนผีเนี่ย ล่าอยู่คนเดียวในตอนนี้ แล้วก็ถ้าหากผู้รอดชีวิตเนี่ยออกจากนิวรณ์กันหมดเราก็จะไม่สามารถดูไอเทมนี้ได้นะครับเพราะว่ามันจะตัดจบเกมเมื่อในเกมเนี่ยเหลือติมกับฝั่งผีแล้ว ให้เราไปหาไอเทมชิ้นนี้โดยไอเทมชิ้นนี้จะอยู่ใต้บ้าน จะสังเกตได้ว่าใต้บ้านเนี่ยก็จะมีน้ำมันจะมีไอเทมลับขึ้นอยู่เป็นสีฟ้าจะสังเกตได้เลย ตรงนี้เลยนะฮะที่เป็นไอเทมลับตำแหน่งนี้เลยเป็นไอเทมที่ เป็นมีดที่เหมือนกับมีดนวโลหะ ที่อยู่ใต้บ้านแล้วก็จะมีแสงสีฟ้าตรงมีดบอกถึงไอเทมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับไอเทมลับแต่ไอเทมนี้รู้สึกว่าเราจะเดินเก็บไม่ได้นะครับมันไม่มีทางเข้าให้เรามาหยิบไอเทมเลย นี่ครับตำแหน่งนี้เลย ก็สำหรับไอเทมนี้นะครับรู้สึกว่ามีดนี้นะครับเป็นมีดที่เนนชานทำให้กับเจนนะครับเพื่อไว้ป้องกันตัวแล้วเจนเนี่ยก็เอามีดนี้มาที่โลกนิวรณ์เพื่อที่จะมากำจัดผีแต่ก็ทำไม่สำเร็จนะครับพอตอนนั้นเจนเจอกับลาตี และต่อมาติมก็ใช้มีดนี้ในการปราบลาตี ผมคาดว่ามีดนี้ ถ้าสามารถนำมาใช้งานได้น่าจะเป็นไอเทมที่เก่งที่สุดเพราะมีดนี้เป็นมีดที่ไว้ปราบผีโดยตรง แต่ถ้าพูดถึงมีดของติมแล้ว มีดของติมนั้นก็สามารถปราบผีได้เหมือนกัน มีดของติมเป็นมีดที่ไม่สมบูรณ์นะครับ และตอนนี้เป็นมีดนวโลหะ ที่ถูกครอบงำโดยศาสตร์มืดไปแล้ว คาดว่ามีดของติม หรือมีดนวโลหะเนี่ย ของได้เสื่อมไปแล้วนั่นเอง เลยไม่สามารถปราบผีได้ แต่ถ้าเป็นมีดนี้อาจจะกำจัดผีก็ได้นะครับ เพราะว่าติมนั้นในเรื่องได้แทงไว้ที่ลาตี ทีเดียวเท่านั้นก็สามารถปราบลาตีลงได้ ยังไม่แน่ใจว่าจะมีความลับอื่นๆซ่อนอยู่อีกไหม อาจจะยังหาไม่เจอ หรือไม่มีแล้วก็ได้ เพราะตอนนี้ผมเจอแค่อย่างเดียว สำหรับด่านอื่นก็ยังไม่เจออะไรนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหายากมากสำหรับความลับในเกม Home Sweet Home Survive ด่านนี้ก็เป็นด่านของวัดร้างนะครับ ซึ่งผมก็ได้หาอยู่นานแล้ว แต่ก็ไม่เจออะไร นอกจากตรงนี้นะครับ ที่เป็นเหมือนประตูนิวรณ์ ก็ไม่รู้ว่าผู้พัฒนาจงใจทำหรือเปล่าสำหรับตรงนี้ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับไอเทมลับในเกม Home Sweet Home Survive เป็นไอเทมที่เป็นมีดนะครับ ที่จะคล้ายมีดนวโลหะ แต่เป็นมีดที่เนนชานั้นทำให้กับเจน และเจนเนี่ยก็นำมีดนั้นมาที่โลกนิวรณ์นะครับ ถ้าใครสามารถใช้ไอเทมนี้ได้ น่าจะใช้ปราบผีได้ไม่ยากนะครับ บางทีอาจจะโจมตีทีเดียวเนี่ย ฝ่ายผีเนี่ยอาจจะแพ้ได้เลย แต่มันก็จะมีเงื่อนไขการพบไอเทมนี้อยู่นะครับ ซึ่งก็ยังไม่ชัดเจนว่าเป็นวิธีอะไร แต่ก็น่าจะประมาณที่พูดมา ก็คือให้ติมอยู่เป็นคนสุดท้าย และคนอื่นนั้นออกจากนิวรณ์หรือว่าตายก็ได้นะครับ ไอเทมนี้ก็จะปรากฏให้เราได้เห็น นั่นก็คือไอเทมลับ และที่เห็นอยู่นี่ก็คือนิพานะครับ เดินออกไม่ได้นะฮะ เป็นผีพายนะครับ บังทางไว้อยู่ เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ